สวัสดีครับ อยู่กับ ZolloS นะฮะ กับเกม Dis เอ้ยนะ Disman อืม Dysmantle เออ ใช่ไหมเออ น่าจะถูกแหละ <laughs> เป็นเกมเอาชีวิตรอดนะฮะ อ้าวมาแล้ว นี่คือตัวเอกของเรานะครับ อ่า เป็นเกม น่าจะอยู่ในในเรื่องของ โลกที่ล่มสลายนะฮะ แล้วก็ อุ้ย ตีได้ด้วย อ่า น่าจะไปเผชิญกับซอมบี้และหายนะต่างๆ นานานะฮะ โอ้ การเก็บง่ายนิดเดียวนะฮะ อ่า ไม่มีบอกให้เราทำอะไรเลยเหรอ โอเค อ่ะ ลองทุบยางดู อุ้ย ทุบยางไม่เข้าเว้ย เฮ้ย <laughs> อันนี้นี่เหล็กเข้าแน่ เหล็ก เอาอาอย่า อัปเกรด damage to สิบสอง หินไม่เข้า นั่นไง อ่า โอเค โอเค อุ้ย มีแคมป์ ที่นี่มีแคมป์ได้อย่างไร แคมป์ของเราเหรอ อิรีดอ่านซิ อ่า พี่ โอเค ทำลายเข้าของสินะ อ่า เก้าอี้ เก้าอี้ตีได้ เก้าอี้ตีได้ อันนี้ผมปรับเอาล็อกเป้าอัตโนมัติออกนะฮะ เนื่องจากผมชอบสัวนะฮะ ไป เราไปดูกันก่อนเลยดีกว่า จะพาเพื่อนๆไปเจอกับหายนะฮะ เป็นความถนัดของผม อ้าว อ้าว โต๊ะไม่ได้เว้ย โอเค อันนี้ไม่ได้ อ่า ดูอะไรดู ให้เราสร้างเหรอ ใช่ไหม เอาหาหาหา quest สินะ อัปเกรด ทุบ เอา เอาทุบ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  เหล็กครบ ขาดไม้ ไม้ ไม้ เอาอุ้ย อุ้ย ไอ้นี่มันทางเข้านี่หว่า ไปไงอะ ไปไงวะ เอ้ย เอ้ย หมุนมุมกล้องได้ ไอ้ยา กดเมาส์กลาง เอ้ย เล็ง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  ปีนได้ไหม spacebar ไอ้ spacebar ไปม้วนตัวเว้ย <laughs> อ่า ดีดีดี read อีกรอบเหรอ อ๋อ มันเป็นเหมือน tutorial สินะ โอ้อ๋ออ๋ออ๋อเก็บของ ไอ้ยะ อันนี้จุดไฟ แล้วเราไปไหนต่อได้ปะวะ อ่า นี่รั้วรั้ว เอ้ย เอ้ย เก็บหญ้าได้ อ่า เอ้ย ไม่ดิ <laughs> เมาส์ เมาส์ เมาส์ไม่ชี้ เฮ้ย เฮ้ย เราจะไป เราจะไป อุ้ยอุ้ยติด ติด อ่า หน้าต่างเหรอ ไอ้ยะ เข้าไม่ได้อะ แล้วฉันจะไปยังไงล่ะเนี่ย อื ทางข้างข้าง เรามาเล่นครั้งแรกฮะ ยังงงๆอยู่ครับ สะสมไม่ครบ อัปเกรดอย่างเดียวเหรอ อัปเกรดแล้วจบเหรอ อัปเกรด อืม เดสก์ท็อป โอเค แล้วเราทำยังไงล่ะ นี่ Inventory กด I อันนี้คืออาวุธของเรานะฮะ System อ๋อ โอเค ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว Quest อันนี้คือที่สิ่งที่เราให้ทำใช่ไหม quest หลัก main quest หลักของเราก็คือให้หนีออกจากเกาะ แสดงว่าเราอยู่บนเกาะสินะ เอ่อ อัปเกรดคอบาทู อัปเกรด อัปเกรด เราจะอัปเกรดยังไงล่ะ มีตรงไหนให้อัปเกรดเอ่ย เอะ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  อืม เป็นการสอนที่ไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่นะ หรือผมโง่เอง หรือเปล่าวะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย จุดไฟ จบ แค่เนี้ย เหรอ ไม่ใช่ดิ อ่า พูดถึงอัปเกรด craft มีตัวไหนไหม เกาหัวเลยเนี่ย ตัวละครผมยังเกาหัวเลยคิดดูดิ อ่า inventory อันนี้เหรอ อ๋อ สามารถอัปเกรดกระเป๋าได้ อ่าฮะ เกียร์ไม่มี เลื่อนลงมาไม่ได้แล้วหมด ไอ้ยา อัปเกรด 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 เอ้ยนี่เหรอ อ๋อ อัปเกรด อืม หายโง่แล้ว หายโง่แล้ว นี่ป่ะ อ๋อ นี่ไงแดงๆ โถ โง่ซะเกือบตาย อ่ะ แล้วอัปเกรดไงวะ <laughs> Attack hold attack อ่า เกรดไงวะ อืม อ๋อ กด hold power attack อืม อยู่ตรงนี้สินะ slot active เออ อันนี้ ยา <laughs> โอ้ยงงอ่ะ งงมาก อัปเกรด อัปเกรด ไอเทม บอกแต่ว่าเราทำอะไรได้ ไอเทมตอนนี้เรา attack แปดนะฮะ ใช่ไหม อ่า อ่า damage แปด เราต้องอัปเกรดให้เป็น สิบสอง โดยการ การอะไรอ่ะ อ่า quest ไม่ใช่ดิ at the camp ต้อง at the camp เหรอ อ๋อ อืม โอเค <laughs> โอเค ง่าวซะเกือบตาย โอ้ แล้วก็มีอะไรอีกไหม อย่างเดียวเนาะ โอเคป่ะ ลุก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  อ้าว ยังไม่ได้ What the เพราะว่า อ้าว กดอัปเกรดไปแล้วนะ เอ้ย หรือว่ามันไม่อัพวะ เอาใหม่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 ขอโทษเพื่อนๆ มาเล่นใหม่ <laughs> ผู้เล่นใหม่ เอาเนี่ย อ่า อ๋อ กดค้าง ทุย เออ โอเค โอเค โห อ่า ทูทอเรียลเขาสอนไม่ละเอียดฮะ โอเค เป็นเกมที่ อ่า นี่แน่นอนละ ได้ละ กดค้าง อ๋อ กดค้างตีแรง ตีแรง ตีแรง อ่า เรามาดูเหล็ก อุ้ย อุ้ย มีตามิน่าไหม ไม่มีนะ การฟาร์มให้เกลี้ยงคือ คืองานของเรา เอาให้เกลี้ยง เหมือนทุกเกมฮะ ชิปนี่คือวิ่งเร็ว เอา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  แวบ หินได้ไหม หินไม่ได้ ยาง ยางได้ไหม ยาง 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 โอเค จะให้เราอยู่ที่นี่ที่เดียวจริงดิ มีวิทยุ มีวิทยุ อันนี้น่าจะเป็นบ้านของเราเองนะฮะ เราหนีลงไปอยู่หลุมหลบภัยครับ เลยไม่ตาย เอากด F ดูของ หรือใช้ของ เอาแล้ว เอาแล้ว ทุบ ทุบเข้าไป ทุบเข้าไป อุ้ย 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 กาแฟยังอุ่นอยู่ป่ะ <laughs> มีใครมาป่ะ อืม อ้าว ชั้นหนังสือเหรอ มองไปมองมายังกับกระเบื้อง เฮ้ย เอ้ย เดี๋ยว ปรับมุมกล้องก่อน เออ มีนะโอ้ย นั่นนั่นไง นั่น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  ซอมบี้ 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 มี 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 มีรากงอกด้วยเว้ย อะไรวะ อุ้ย อุ้ย เก็บต้นไม้ เก็บต้นไม้ เก็บ โอ้ย เต็ม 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 ไปไว้นี่ กล่องก่อน ปุ๊บ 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 อืม คือกระเป๋าเรามีเต็ม ใส่ชิ อ่ะ เขาเรียกอะไรนะ ไอเทมชนิดละสี่ชิ้นเหรอ แต่ละช่อง
All working evacuation transports are outbound. Please keep calm and wait for the maintenance. This is an automated recording sent from K twenty-three, the Crown Station.
Cow Station ได้กระทะมาใช้ <laughs> จะเรียกกระทะไม่ได้ กลายเป็นเศษเหล็กไปแล้ว อันนี้คืออะไรอ่ะ เฮ้ย tomato tomato อ้าวไม่สามารถ cooking ได้ เนื่องจากว่าไม่มีไฟ ไม่มีแก๊สอย่างเงี้ยเหรอ เอาเอาลืมลืม ลืมไปว่าเล่นแบบเมาส์เล็ง <laughs> อ่าโอเค open เอ้ย เจออะไรเนี่ย what the อะไรวะ ยังมุมเหรอ อันนี้คือห้องน้ำ เมาส์วิว อะไรโฮดาว อ๋อ อ๋อ นี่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  ฮึบผ้า ได้ผ้ามาแล้ว ต้องใช้ผ้าสองผืนปะวะ จำไม่ได้ อัปเกรดกระเป๋านะฮะ มีให้อัปเกรดกระเป๋าด้วย อ้าว เต็ม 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 ไม่ดูอีก เต็ม โถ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 ถังกระมังหม้อ เก็บ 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 ฟับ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 โหเยอะ โอ้ เก็บได้ อี เอ็กซ์ พี ด้วยเฮ้ย <laughs> เกมนี้ เอา เอามา เก็บต่อ เก็บต่อ เอามาอีกทีสิ เอา view to drag to control อ๋อ โอเค โอเค view อ่าอ่าอ่าอ๋อ แค่นี้นะ <laughs> กดเมาส์กลางเพื่อหมุน เพิ่งจะสอน เอาละครับ เราจะไปเผชิญโลกกว้างฮะ ด้วยมนุษย์แฉลงอันเดียว มา เอากดผิด เฮ้ย เอาไปเก็บก่อนดีกว่า เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เพื่อนๆ รอแป๊บ เก็บแป๊บ เดี๋ยวเราไปฟาร์มข้างนอกกัน โอเค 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 ไปไปไป แป๊บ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  อันนี้มันย่องใช่ไหมเนี่ย ย่อง อุ๊ยอุ๊ย เอ้าโห ตกใจ Hello how are you อะไรอะ ตัวอะไรไม่รู้น่ารักเหลือเกิน อ่า โอเค What the อ่า read read hold down โอเค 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 อ่า ง้างอย่างเงี้ยนะ ง้างแล้วสับ โอ้ย โดน โดน เอ้ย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  อุ้ย เลือดหายไปเยอะอ่ะ อืม ก็จริงดิ แล้วเพิ่มเลือดไงวะ ฮะ เกาเกาเกากระบาล ไปทางอีท อีท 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 เฮล อีท เฮล อีท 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 เพิ่มพลัง โอ้ยโอ้ยโอ้ยติด ติด ติด เรากินอะไรได้ไหม Camp your health โอเค อ่า นี่นี่อัปเกรด อัปเกรด นี่ไง อัปเกรดเป๋าก่อน อืม โอ้โห ใช้ของอย่างเยอะ โอ้ ต่อไปใช้ผ้าตั้งสิบสี่เนี่ย ไม่ไหวมั้ง โอ้ย ไป เดี๋ยวจบ part นี้ก่อนแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวเราไว้เก็บไปเจอกันใน part ที่สองนะครับ ครับ สวัสดีครับผม